โอ้ย นี่นะครับ
สิ้นเดือนอีกแล้วเหรอ
นี่มันมี เดือยตอปเปอร์อยู่ฝั่งนี้ครับ แต่ว่า
เอา
บา
อันนั้นมาให้ด้วยนะมอเตอร์นะ
มันอยู่อีกฝั่งหนึ่งครับสัปเหร่อมันสามารถเอายัดเข้าไปได้ครับ
มอเตอร์ปั่นหน้าไงไม่มีแล้วนี่
สุดยอดครับ แล้วไม้ไฟวินมันฟัดได้จั่งใด
ได้รอได้รอได้ถ้าไม่นาน
อ่ะหมุน
ได้
หมุนไป
พี่ได้
ไป อีกหน่อยๆ พอ
ได้
เดี๋ยวใส่มันก่อน
มันขึ้นเล็กไอ้ปั๊ม
เอาตัวไหนครับตัวไหนกันแน่เนี่ยเราจะได้เปลี่ยนทีเดียวเลย ไม่มอเล่มันมีแล้วเนี่ยซื้อมาแล้ว
มอเล่
มาเลย
มอเล่
10 10
มอเล่
10 10/9
มอเล่
อ่ะเอา10มาขับ9 อ่ะ
มาเลย
วินน่ะ
นี่แหละ ของแท้
หมูน้ำมันหมูหอมเดี๋ยวกินอะไรนะ
เออ
มีน้ำอยู่กะละมัง
มันมีขันตักอยู่
ขันนึงอะไร สุดยอด
FC สิส่งปั๊มมา เรื่อน
นี่กำลังทำอยู่เนี่ยมันทำเพาแบบยังไม่ได้เลยเนี่ย
อืม
ลื้อมาอีกแล้วเนี่ย
อืม
เอ้ยกูเดือดที่ไหน ก็มันเก่งเติบเลย
ไหนตัวไหนนะใครตัวไหนนะ
ของคนละแบบ สามารถเอามาใส่กันได้
ได้
มันอยู่คนละตำแหน่งอยู่
แล้วใครส่งให้ โอเคพี่เอาแล้วทำนี่ก่อนพี่ครับแล้วส่งให้ครับ
ทำนี่ก่อน มันยากครับ
โอเคครับ
มันค่ายากครับ
สวัสดีครับ
มันยากมากเลยครับ
โอ้ย สติพี่ อะไรไทยครับมันเลย ไอ้เห็นอันนี้นะเอาส่งมาให้เขาว่า
ใช่ยัง
นี่อันนี้
เนี่ย ต้องเหมาะต้องวินเลยเนี่ย ต้องทำวินมาให้นะ
ตรงปั๊มมาปั๊มหนาเขาหรือ
เออสีนี้
อ่า
เขาบอกเลยขึ้นหลาย
พอได้เอิ้นขันซื้อแน่เนาะ
เขาบอกชื่อว่าให้เขาสิประกาศชื่อ
ขอบคุณที่บริจาค
โอ้ครับ
อัน
ผู้ใดซอยก็สิเขียนชื่อแปะไว้คืออยู่วัดแม่นบ่
เงินเลย
อยู่วัด
เออเขียนไว้อ้อมขั้นเลยเนาะ
เออเฮาก็ตัดสติกเกอร์ชื่อพี่คนนั้นพี่คนนี้ซอยอันนั้น
คนสบาย
ผู้ใดบริจาค
<laughs>
500กับอันน้อยแน่พันหนึ่งกับใหญ่แน่ผู้ใดบริจาคปั๊มก็สิมาสลักใส่ปั๊มให้
เออ เออ
ปั๊ม
เออ
คันปั๊มนี่เขียนใส่ฝาอุ้มให้เพราะว่าแผลไงโซ
แม่น
เออ
ใบเนาะ
โชว์ใบอีก
โซใบ
อ่า
ใบเดี๋ยวสิสลักให้ใบผู้นี้ครับน้ำอุทิศให้ผู้ใดบ่ครับ
ดีขึ้น
เออ
ว่าไป
เขียนใส่รถเฮาไว้เลยเออ
แม่น
อุทิศแก่ ท่านสป
อืม ขึ้นดังเลยวะ
ได้แล้วอบต
ห้อน เออไปเอาน้ำไม่ห้อนห้อนเต้าเลยเดี๋ยวซีนละลาย
แต่เนี่ยเอายังใส่น้ำไว้ไม่เอา
กูเงินมึงไงแห้ง
พวกนะ
ได้เฮียมันตัวใด
นี่มันมีบาร์ของมันอยู่
แต่มันใส่ผิด
มันมีบาร์ข้างเดียวมันเอาบาร์ไปใส่ตรงข้ามโมเลมันก็เอียงจังซี่แหละ
เออ
ใส่เผาไปเผามันก็ตรงเลงตรงเลงจังซี่
ฝัดเลยเข้า
ทะเลดังแห้ง
เห็นยาวของเก่าอีกให้ชัดกว่าเก่าอีก
ถ้าติดเครื่องไปมันสิบ่พังเบิดติ
แต่ว่า
เพราะสันมาดังนี่เนาะเพราะต่อยาวไปมาดัง
ที่แรกแกบอกยกแม่มเครื่องแม่ลูกกึ่งตังไหม
เอ๊ะ
เออ
ห้าม
เห็นอยู่มา20,000กำลังหู
บอกเขาเนี่ยโง่เธอเดียวอ่ะล่ะ
แค่เดียวเลยล่ะไม่ได้กินคอยอีกดอก
เออเธอเดียวละผู้ใดบ่ได้โง่เพราะสองเทียดอกคนเฮา
คนเรามันก็มีครั้งแรก
ใช่ นี่ละมึงเฮ็ดรถคันนี้ได้จบเนี่ยมึงเป็นด็อกเตอร์
รับประกันว่าต้องมีครั้งสองเพราะมีเทื่อแรกครับ อันผ้าอบตหมุนอยู่มือนั้นอัน
เอาใช้ข่วงมั้ย
ไอ้พวกนี้ยัง
เล็กสอดไหมสอดเรื่องไหม
ฮะ
เอาตัวที่ก็ได้ กูก็งึดมึงแหงแบบนี้
ขอบคุณที่เขามาเป็น
ถ้าใครหมุนอยู่มือนั้นควรลวนควรลวนอยู่
เรื่องราวของความรัก
เอามึงหมุนมันบ่ดังบ่หยังเลยบ่
บ่มานั่งแล้วมันหมุนบ่ไปจนหมุนจนอันนี้ขาดแม่นี่ไหมเห็นไหม ตรงนี้ไหมขาด
หัวใจ เปลี่ยนไป
ได้ปะ
ผักมื้อนี้ผัดหน่อไม้ส้มให้กินใส่หมูสามชั้น
โอ้ซื้อลี่มาน่ะตุ้ย
เอ้ยระดับนี่เขาบ่กินดอกเหล้าอันขาวมึงซื้อมานั่นน่ะ
อันนั้นไปซื้อมา
มึงซื้อเบียร์มาบ่
เออ
ระดับนี้เฮา
พี่กูจะกินเตียงเถอะมาแรงเหลือหลายกว่านี้อีก ว่ามึงซื้อลี่มามันก็จะซื้อมาได้เงิน200นี่
บอกบ้าลี่กู ลี่กูลี่กู เสิร์ฟเนี่ยวะ
เนี่ยห้องที่เราได้เกิดฉลอง
ฉลอง พ่อแบบใดแล้ว <laughs> บตอนนี้มันไปซื้อมาอีก
มันกูบ้างยาวกูได้อีก มึงบอกกูเนี่ย
ต่อไปจะทำมาใส่ซอยไห่
ยิบซี่ไปบอกที่ฝั่งเลย
วันนั้นงมตั้งหลายมือให้กูงมตั้ง
บอกไฟฟ้าอยู่บอกหยัง
บอกไฟฟ้าเอาเบอร์
หลายมือ
นี่กับบอกมันนี่มัน
24
กับเบอร์ที่ถอดออกมาหันนี่แม่นบ่
ลูกบอกหน่อยไหม ที่ฝั่งก็มีตั้งขางก็มี
เบอร์24
อีหยังนะ
มันถามเลย
มีอยู่ จักทุ่มละเกอะ
จุดกลัว ตุ่มหนึ่งก็ดิ หมุนลงเลยนี่จะไหน
มันเมืองมันแค่อีกวะ
ใช่ลูกบอกเลย เปิด เห็นสูตรแล้วเห็นสูตร ของคุณไปเยอะกี่เขียว
หมุน
แบบเงาพวกนั้นแบบอะไรครับ
เอาที่หักมึงเลย
พังปื้ดเสียเงินอีกอะ
สูดแล้ว
เงินไปแล้วพันหาผมว่าดิ
หมุนอีก
เลือดต้อง เหลือว่าอะไร
เอา
ขาดเป็นหนึ่งขาวด้วยเลย
ต้องไปจับซูนอยู่มั้งเรา
เครื่องลงเลยไปตั้ง
เราลงไปลาน
ว่าเด็กวิ่ง
เดี๋ยวเด็กดริงเด็กดริง
เด็กวิ่ง
ของเราเหรอ
อันนั้น ไว้สต็อกไว้มือหลัง
ที่ท่านไหน เดี๋ยวเราเขากันหมดแล้ว
มาเมื่อไหร่
แต่แห้งเลยพี่น้อง ชุ่มคอค่ะชุ่มฉ่ำ ได้แรงกันไป ชุ่มคอนะพอชุ่มคอ เมื่อยังไม่ได้ถ่ายคลิปเลยค่ะ ช่องสาวรักมันสาวรักไปตัดหญ้ามา ไปฉีดยาเขามาค่ะ
มาน้ำทางนี้แห้งว่ามันแห้งไปเลยแล้วก่อนครับ
ปกติมันบอกมากที่
ได้ปะ
ทำไม มันเอียงหมดเลย
มันเป็นยังไงมันเป็นยังไง เดี๋ยว
มันที่ระลึก
ที่ระทึก
ดูรอ
ขอบตา
มันมีบาร์มันมีบาร์
นี่บามัน
นั่นน่ะแหละ แต่มันใส่บาร์ตรงมันขาด
หมุนหาติเนาะ หมุนใส่เบิ่งทีละ
ถ้าลูกปืนบ่ ลูกปืนมันเข้าไปเลิกกว่านั้นเลยว่ะ
บ่ ทุบลูกปืนออกก็คือ
นี่ไง ที่ได้เลย เดี๋ยวเลย เอามานี่ลงไป
นี่ไหม
มันบ่ได้ใส่ดอก
บ่ได้ใส่ดอก
รุ่นนี้เขาบ่ใส่ดอก
ใส่ไปยังบ่ได้ใส่ขาด
เบี้ยว บอกเบี้ยว มันบานบอก กูว่ามันบานนี่น่ะ
มันอัด ดูแลบาน
อาจารย์โทรมา